หานะในกรณีว่าเป็นเสพและขับ จะไม่สามารถส่งฟื้นฟูได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในข้อหาเสพและขับเนี่ยมันจะมีความผิดต่อพรบจราจรทางบกด้วย ในมาตรา 43 ทวินะครับกำหนดว่า ห้ามผู้ขับขี่เสพยาเสพติดหรือวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับ ก็เขียนไว้ในกรณีพรบจราจรทางบก แต่ถ้ามีเฉพาะข้อหาเสพอย่างเดียวนะสามารถที่จะส่งบำบัดฟื้นฟูได้ แต่กรณีว่าเป็นการเสพและขับ จะผิดตามพรบจราจรทางบกนะครับ ตัวมาตรา 43 ทวิ นะครับ ประกอบด้วยมาตรา 157/1 ซึ่งมีโทษนะครับ ในส่วนของโทษเสพและขับโดยปกติทั่วไปนะครับศาลก็จะจำคุกไม่เกิน 1 ปีนะครับ แต่ในตัวพรบจราจรทางบกกำหนดไว้ตามมาตรา 157/1 ว่า ในกรณีกระทำความผิดฝ่าฝืนต่อมาตรา 43 ทวิ จะต้องถูกลงโทษในความผิดตาม กฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดนั้นๆ แต่ให้เพิ่มโทษอีก1 ใน 3 นะครับ ซึ่งข้อหาเสพจะกำหนดไว้ตามมาตรา 91 ของพรบยาเสพติดให้โทษนะ ซึ่งจำคุกไม่เกิน 1 ปี อาจจะมีโทษจำคุกเพิ่มขึ้นไปอีก1 ใน 3 นะครับ เอาล่ะทีนี้เบื้องต้นถ้าสมมุติว่าเสพและขับเราจะโดนมาตรานี้ แต่ถ้ากรณีเป็นข้อหา เสพอย่างเดียวนะครับ
อย่างเดียว
เดี๋ยวผมจะให้ป๋าเลิศ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องฟื้นฟูนิดนึง เพราะบางคนที่ถูกจับบางคนก็ไม่มีเสพและขับ อาจจะเป็นคนนั่งข้างๆคนขับนะฮะมีเสพอย่างเดียวหรือครอบครองเพื่อเสพ หรือเสพและมีไหมในครอบครองเพื่อจำหน่ายหรือจำหน่าย มันมีกฎกระทรวงกำหนดไว้อยู่ว่าในปริมาณเท่าไหร่จะสามารถส่งฟื้นฟู คำว่าฟื้นฟูคือจะไม่ถูกฟ้องไปที่ศาลนะครับ จะไม่ถูกควบคุมในเรือนจำแต่จะถูกส่งไปสู่คณะกรรมการฟื้นฟู ให้ได้รับการบำบัด เมื่อได้รับการบำบัดแล้วจะถือเสมือนว่าผู้นั้นไม่เคยต้องโทษในคดีเสพและขับ
ครับ
ไม่มีประวัติด่างพร้อยนะครับ
ครับ
ป๋าเลิศครับ เกี่ยวกับเรื่องเสพและขับเป็นไงครับ
ครับกรณียาเสพติดนะครับมันมีหลายชนิดอันนี้เราจะพูดเฉพาะยาบ้า
ครับ
หรือเมทแอมเฟตามีนนะ
เอาให้ชัดๆครับ เสพติดครับ ไม่ใช่เสพติด <laughs> เดี๋ยวจะฟังผิด
เสพติด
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 โอเค อย่าไปพูดว่าแสบติด
เฉพาะยาบ้า เฉพาะยาบ้าหรือเมท
ครับ
แอมเฟตามีนเนาะ
ครับ อ้าว เป็นยังไงครับ
การฟื้นฟู
ครับ
จะให้ความหมายการฟื้นฟูเนาะ
ครับ
ฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ติดยาเสพติดก็หมายความว่ากระทำ
ครับ ครับ
ใดๆ
ครับ
อันเป็นการบำบัด
ครับ
การติดยาเสพติดและฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจของผู้
ครับ
เสพยาเสพติด
ครับ เสพติด
รวมทั้งตลอดถึงการรักษาสภาพร่างกายและจิตใจของผู้เสพยาเสพติด
ครับ
ให้กลับคืนสู่สภาพปกติ
ครับ
โดยไม่เสี่ยงต่อการเป็นผู้
ครับ
ติดยาเสพติดนะครับ
ครับ
มันก็มีหลักเกณฑ์ว่า
ครับ
เสพไม่เกินปริมาณ 5 เม็ด
ครับ
หรือปริมาณ 300 มิลลิกรัม
ครับ
ถ้าเกินนี้ก็ฟื้นฟูไม่ได้ครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นเงื่อนไขนะครับคือจะต้องครอบครองไม่เกิน5เม็ดหรือปริมาณ500มิลลิกรัมนะขันเกินนั้นไปไม่ได้
300 มิลลิกรัม
300มิลลิกรัมไม่300หรือ500 300ป่ะ
300ครับ
300ทีนี้เขากำหนดว่าข้อหาที่จะสามารถส่งฟื้นฟูได้มีข้อหาอะไรบ้างนะฮะ
ก็หาเสพ
เสพและอะไรอีกครับ
ขับไม่ได้ก็ไม่เสพอย่างเดียวแล้วครับ
ครับมันจะมีข้อหาเสพนะครับเสพและครอบครองเพื่อเสพเสพและครอบครองเพื่อจำหน่ายเสพและจำหน่าย
มีปริมาณ
แต่ทั้งนี้จะต้องมีปริมาณตามที่กฎกระทรวงกำหนดก็คือในส่วนการครอบครองยาต้องไม่เกิน5เม็ดและในส่วนของคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ได้ไม่เกิน350มิลลิกรัมนะท่านจะสามารถถูกส่งเข้าฟื้นฟูได้ แต่ในทุกกระทงจะต้องมีข้อหาเสพเป็นแม่หลักนะครับถ้าไม่มีเสพคุณไปครอบครองอย่างเดียวจำหน่ายอย่างเดียวครอบครองเพื่อจำหน่ายอย่างเดียวไม่ได้นะไม่อยู่ในเงื่อนไขการฟื้นฟู แต่เอาละถ้าคุณครอบครองผมเสพแล้วก็ครอบครองไม่เกิน5เม็ด
ครับ
เสพครอบครองเพื่อจำหน่ายไม่เกิน5เม็ด
ครับ
เสพจำหน่ายไม่เกิน5เม็ดเงื่อนไขการส่งฟื้นฟูเป็นยังไงครับป๋าเขาจะส่งไปจังไหนครับ
ส่งไปที่
เบื้องต้นหลังจากถูกจับใช่ไหมครับถูกจับจะส่งไปที่ศาล นะเบื้องต้นเขาจะฝากขังที่ศาลก่อนนะครับฝากขังนัดหรือ2นัดถูกไหมครับ
แต่ส่งรายงานไปที่สำนักงานอัยการ
สำนักงานพินิจ และอัยการใช่ไหมครับ
ครับครับอ่า
ทีนี้คณะกรรมการฟื้นฟูเขาจะมีการพิจารณากัน
ครับ
นะถ้าเข้าเงื่อนไขการส่งฟื้นฟูนะเขาก็จะพิจารณาส่งไปฟื้นฟูโดยที่บุคคลนั้นไม่ต้องไปศาลอีกต่อไปใช่ไหมครับ เป็นไงต่อครับป๋า
ครับส่งไปที่ศาลฟื้นฟูนี่เขาเรียกสถานพินิจ
สถานพินิจนะครับส่งไปฟื้นฟูฟื้นฟูเขาส่งไปที่ไหนบ้างครับป๋า
ใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่ฟื้นฟูก็จะไปสอบข้อเท็จจริงเข้าเงื่อนไข
ถ้าเข้าเงื่อนไขแล้ว ครับ
ก็จะมีเอกสารให้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
ครับ
ที่ศูนย์ไหน
ครับ
กี่วัน
ครับ
แบบนี้รายละเอียดโอ้มันเยอะอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นแบบนี้
นะเงื่อนไขของการฟื้นฟูคือจะต้องมีข้อหาฐานเสพยาเสพติดเสพมีไว้ในครอบครองเพื่อเสพเสพและมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเสพและจำหน่ายยาเสพติดตามลักษณะและชนิดที่ประกาศไว้ในกฎกระทรวงนะครับ ซึ่งในกฎกระทรวงกำหนดว่า ปริมาณสารเสพติดคือเฮโรอีนต้องมีน้ำหนักไม่เกิน100มิลลิกรัมนะอันนี้เอาชัดๆเลยผมเปิดพรบให้ดูเลยนะครับเมทแอมเฟตามีนมีปริมาณไม่เกินกว่า5หน่วยการใช้ตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษหรือมีน้ำหนักสุทธิไม่เกินกว่า500นะครับ500มิลลิกรัมนะครับขอโทษด้วย
500 มิลลิกรัมโอ้เอา
ไม่ใช่300นะครับ
500มิลลิกรัม
พอดีลายมือป๋าเลิศจดไม่ออกนิดนึงฮะรีบไปหน่อยเมื่อกี้ฮะ เป็น 500นะครับไม่เกิน 5เม็ด
500 500 มิลลิกรัม
และก็คำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ไม่เกินกว่า500มิลลิกรัม นะ แล้วก็ เมอะไรนะแอมเฟตามีน เมทิลีนไดออกซิเมตแอมเฟตามีนปริมาณไม่เกินกว่า5หน่วยการใช้ตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษหรือมีน้ำหนักสุทธิไม่เกินกว่า 1,250 มิลลิกรัมนะครับตัวเมทิลีนนะครับ เมทิลีนไดออกซีแอมเฟตามีนตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะเอายาเสพติดดีกว่าเอายาบ้าง่ายๆเนาะแต่ในส่วนนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงมันจะประกาศไว้ในกฎกระทรวงนะครับข้อหาเสพมีไว้ครอบครองเพื่อเสพเสพมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเสพจำหน่ายนะฮะจะต้องมีปริมาณคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ไม่เกินกว่าที่ประกาศในกฎกระทรวงก็คือไม่เกิน5เม็ดหรือคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ไม่เกิน500มิลลิกรัม คุณสามารถจะส่งฟื้นฟูได้ขั้นตอนการฟื้นฟูก็คือทางตำรวจเขาจะส่งไปที่ศาลถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อส่งไปที่ศาลอาจจะฝากครั้งที่1ครั้งที่2นะครับในครั้งที่3ถ้าคณะกรรมการเขาเห็นชอบในการที่จะส่งฟื้นฟูเขาก็จะส่งไปใช่ไหมป๋า
ครับ
มีที่ไหนบ้างครับป๋า
เขาส่งไปฟื้นฟูส่วนมาก
ส่งไปที่ไหนบ้างครับ
จะอยู่ที่สถานพินิจแหละถ้าเป็นของจังหวัดหนองบัวลำพูนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นจังหวัดอื่นเนี่ย ผมก็ เขาอาจจะมีสถานที่
ครับ คือในการฟื้นฟูเขาจะส่งไปที่บ้านอะไรนะครับบ้านพิทักษ์ใช่ไหม
บ้านพิทักษ์
ครับ คือเป็นสำนักฟื้นฟูซึ่งจะมีอยู่ทุกจังหวัดนะครับเขาเรียกว่าบ้านอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้เป็นเหมือนบ้านเกี่ยวกับฟื้นฟูนี่ครับบ้านพิทักษ์ อะไรนี่แหละ
อะไรบ้านอะไรเนาะบ้านคุ้มครองเด็กไหม
ไม่ใช่บ้านผู้ใหญ่นะครับแต่ผม